สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชม ทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official มื้อนี้พี่น้องมีสายเข้ามาบอกว่าจะมีใครมาเยี่ยมว่าซั่น รถคันสีขาวแล่นเข้ามาแล้วพี่น้อง แม่ยายจื้นก็อยู่กับคุณต๋อมบุญรักษ์นี่แหละ อ่ะ สวัสดีพี่น้องก่อน
สวัสดีจ้า
จ้า จ้า เอาจับกล้องให้หน่อย รถคันสีขาวๆ ไผใดนอ ไผใดนอ ใครเป็นคนขับ สวัสดีจ้า
โมเดลเหรอ โอ้โห
ป๊าด เป็นคือเก่าเนาะอาจารย์
จ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โคกหนองนาโมเดล ไลฟ์สดด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครูเทียมครับ วันนี้มาทวงหนี้ฮะ <laughs> มาทวงหนี้บุญคุณกันฮะ
นี่จะหลายปี
มาให้ยืมบ่คะ
ฮะ
มาให้ยืมบ่คะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะฮะ นี่เป็นทำนี่เหรอ
ทำได้เดือนเดียว
นี่คืออยากใส่หมวกเลยเนาะบัดนี้
ขึ้นถังแล้วก็ไปตามสาย
ใช้ไฟฟ้าเหรอ
เดี๋ยวนี้ใช้ไฟฟ้าอยู่
ไม่ได้โซลาร์เซลล์เหรอ
ยังไม่มีตังค์
โอเค เอาตังค์มาให้ เยอะมาก
คือบอกเป็นตาดีใจ
ว่าเป็นตาดีใจเนี่ย เอาตังค์มาให้ว่าซั่น
พูดแล้วขนลุกเลยไหม
ครับ
ฉันคิดถึงเธอคนแรก
ครับผม
โอ้ย จะไปเอาไปเยี่ยวเลย เฮ้ย นี่เธอต่อนี่เหมือนฉันเลยอะ
ครับ ล้อมรอบหมดเลย
ฉันต่อ ฉันขุดสระล้อม 4 ไร่เลย
เข้าน้ำก่อนก็ได้นะบ้านป้า
ไม่ต้องเข้าน้ำแล้วยืนเยี่ยว
เออ ยืนเยี่ยวได้เลย
ปีโป้ขอยืนเยี่ยว อันนี้ปีโป้นะฮะ อันนี้คือมิสเตอร์สตาร์ นี่ฮะ มิสเตอร์สตาร์ ตอนนี้เป็นประธานนักศึกษา ม.รังสิตครับ
ครับผม
เขาเป็นนายแบบฮะ เราก็จะอุ้มไก่กลับไปด้วยนะฮะ เพราะว่ามีน้องอยากได้ไก่มาก
เออ ดีใจ
ไม่ ไม่
นั่งกัน
เราถามว่าเขากำลังไลฟ์สดกันอยู่ด้วยนะน่ะ ใครบอกกูวะ โห นี่ขึ้นบ้านที่สวยๆเลยนะเนี่ย
ครับ คิดว่าจะทำบ้านอะไรกัน ดีใจพี่น้อง เพิ่นบ่แม่นธรรมดาเด้ แม่ยายจื้นรู้จักกันมาเกือบ 30 ก็ว่าได้ เออ แม้แต่ผู้ถือกล้องอยู่นี่ก็เป็นลูกศิษย์เพิ่นอีกผู้หนึ่งคือกัน ตั้งแต่ปี ถือว่าหลักสี่ 48 47 48
หางเครื่องเสียงอีสานรุ่นบุกเบิก
แม่น นี่คืออาจารย์เทียมผู้เพิ่นมาลุยมาฮอดท่งนาหม่องแม่ยายจื้นอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นมีธุระอีหยังนั่นพี่น้องถ้าติดตาม ยายจื้นกับบ่ฮู้กัน โทรมาว่า ยายจื้นจะไปเล่นด้วยนะ ว่าซั่น มาเลยครับอาจารย์ ยินดีต้อนรับ มาฮอดแล้ว นี่ล่ะพี่น้อง อ่ะ อาจารย์ ตรงนี้เย็นๆ
เดี๋ยวเราคุยธุรกิจเราก็ผิดไลฟ์สดกันนะฮะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งคุย อย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งคุย
จริงเหรอฮะ
อย่าเพิ่งคุย เรานั่งถามข่าว ถามข่าวกันก่อน ว่าไป
ถามข่าวว่าไก่ตัวนี้ต้มได้ไหม
ได้ ถ้ามีน้ำร้อน
ไม่มีน้ำร้อนต้มได้ อันนี้ไก่ชนเหรอฮะ
ครับ ของน้องปาย แกอยากได้แก
น้องปายคือใคร ลูกชาย
คนเล็ก น้องไอ้ไง
เพิ่งซื้อมา
ไอ้โตยัง
เป็นทหารอุดรนี่ไง
อ๋อเหรอ
ติดทหารปีแรกเนี่ย สิงหาก็
ตัวน้องอายุอะไร
ตัวน้อง
21
ไม่ ไม่
โอ้ ตัวน้อง
ไอ้เหรอ ไอ้ 21 จะเข้า 22
แล้วตัวน้องล่ะ
น้องประมาณ 11 หรือ 12
โอ้ น้อยโพด
หรือ ว่าสั่งหน่อย หน่อยโพดว่าสั่น
มาอยู่สวนแบบนี้เหรอลูก อันนี้พันธุ์ อุ้ย สองตัวด้วย
ครับ
พันธุ์อะไรเนี่ย พันธุ์บ่อาบน้ำนะ
พันธุ์เกียรติขี้ตม
พันธุ์เกียรติขี้ตมนะลูกนะ พันธุ์เกียรติขี้ตม โอ้โห
เดี๋ยวผมปิดคลิปแป๊บหนึ่ง ครับ อ่ะ เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง ขอรอแค่แลมาติมาต่อ เอาเจาะแจ๊ะ เอาเหยาะไอ้แยะ นิดๆหน่อยๆ ยายจื้นติดธุระ จังคุยกัน ให้พี่น้องติดตาม อย่าลืม ช่องยายจื้นลำเพลิน Official เบิ่งแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกับกดกระดิ่ง อย่าข้ามโฆษณา ฮักและพี่น้องอยู่สู่ผู้สู่คน คอยชมคลิปต่อไปสิเป็นคลิปหยังนั้น ถ้าติดตาม แต่ว่าขออย่างเดียวพี่น้อง ขออีกจักอย่าง อย่าลืมกาแฟเสดิร์ด กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟสมุนไพร 29 ชนิด กาแฟเสดิร์ด คันอยากได้โทรมา 0828505759 ขอบคุณ สวัสดีจ้า